น้ำค่ะ
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เอาคุณคะ คุณจะทำอะไรกันอ่ะ
ผมก็จะดื่มน้ำไงล่ะครับ
ดื่มน้ำฉันเข้าใจค่ะแต่ทำไมถึงใช้ตาดื่มคะเป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อเปล่าครับเปล่าครับ
ไม่เป็นไรก็ดี
น่ารักจังเลยนะครับคุณ
ขอบคุณมากค่ะ
ผมดื่มแล้วนะ
ค่ะเอาคุณคะ อะไรคะเนี่ยประสาทกลับหรือเปล่า
โอ้เปล่าครับ
ใช้หูดื่มเหรอคะน่ะ
ผมตื่นเต้นไปหน่อยครับ
ค่ะใช้ปากค่ะ
ไม่กินแล้วดีกว่า เหมือนผูกสอนรัก ของอัคเรศ เมื่อยามศพเนตรเจ้าของน้ำ เรื่องเลือสาม น้ำสี่ เธอคงไม่มี ใครเหมือน เมื่อเจอแม่สาว แรกรุ่น ความรัก กระตุ้น ใจ เตือน น่ารักจังเลย
เห็นหนุ่มชะไม้ มองเมียง เราได้ยินเสียงใสใส ทำอิดออดเหมือนแกล้งอายช่างไม่มีใคร มาเหมือน สาวแสง เสียง รีบวิ่งขึ้นห้อง